วิธีการติดตั้ง capcut บน PC แบบไม่มีลายน้ำวิธีการติดตั้งทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกันนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ไปที่ Start Menu กันนะครับก็กดเลือกตรงนี้นะครับขั้นตอนถัดมานะครับให้เลือกที่ Microsoft Store นะครับกดเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับผมจะไม่ใช้การดาวน์โหลดนะครับผมจะติดตั้งผ่าน Microsoft Store เลยนะครับสะดวกดีเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่ค้นหานะครับด้านบนจะมีสัญลักษณ์ค้นหาเนาะก็ให้เราแตะตรงข้างบนนี้นะครับเพื่อค้นหานะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์คำว่า capcut เพื่อที่จะทำการติดตั้งกันได้เลยนะพิมพ์ capcut เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นคำว่า capcut และคำว่าแอปตรงนี้นะแล้วก็แตะตรงนี้เข้าไปครับโอเคนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีคำว่าติดตั้ง capcut ตัวนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชัน capcut บน PC นั่นเองนะครับให้เราทำการแตะปุ่มที่คำว่าติดตั้งตรงนี้นะครับเพื่อทำการติดตั้งโอเคติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่หน้าจอหลักของเรานะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่า capcut สีขาวๆอยู่ตรงนี้เนาะส่วนด้านบนเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะครับอันนี้คือผมมาลองใช้2อันเลยเนาะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแตะตรงนี้เข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเพื่อที่จะไปที่แอปพลิเคชัน ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับทำการ sign in กันก่อนนะครับให้เพื่อนๆลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะเพราะถ้าเพื่อนๆไม่ลงทะเบียนเนี่ยมันจะติดลายน้ำเวลาที่เรา render หรือว่า export วิดีโอออกมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ sign in กันให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วค่อยมาเปิดที่แอปพลิเคชันเมื่อ sign in เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะคำว่า start creating นะครับหรือว่าเริ่มการสร้างวิดีโอนั่นเองนะครับโอเคนะครับเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีปุ่มเมนูต่างๆนะครับก็อยู่ปรากฏให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเพื่อนๆต้องการจะ import วิดีโอนะครับก็แตะคำว่า import สำหรับใครที่สะดวกที่ทำบนคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับผมก็แนะนำให้ลองมาใช้ในส่วนของเวอร์ชัน PC กันดูนะครับส่วนใครที่ถนัดบนมือถือก็ใช้บนมือถือต่อไปก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับสะดวกที่จะใช้บน PC นะครับผมก็จะมาตัดแต่งวิดีโอบน PC นะครับแถมยังมีภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ส่วนในของเวอร์ชันภาษาจีนผมลองใส่ภาษาไทยมันไม่ขึ้นหรือผมอาจจะตั้งค่าผิดไม่เป็นไรเรามาใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษตรงนี้ก็ได้นะครับเรามาใช้งานกันดูนะครับเพื่อนๆทำให้การทำงานของเพื่อนเนี่ยน่าจะสะดวกและง่ายขึ้นแถมมีลูกเล่นเยอะด้วยนะครับเรามาใช้งานกันดูนะครับ